เศรษฐายังไงก็ผิด เอาสิบวิษณุมาช่วยก็ไม่รอด
เพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยเขาตั้งความหวังว่าอีกสามปีข้างหน้าครบเทอมสมมุติว่าอยู่ครบเทอมเขาได้สองร้อยห้าสิบเขาเป็นรัฐบาลพวกเราก็ต้องอยู่ให้ได้ ต้องอยู่ให้ได้ กับผู้นำที่มาจากก้าวไกล เรานั่งรอดูเขาเราทำไงได้ก็ตอนลุงตู่เขาลงก็ไม่เห็นเลือกเขานี่จะมาใส่หน้าอะไรอ่ะ เออ ตอนนั้นนายกทัพจับศึกเลือกสักพักเดียวขึ้นมาในดวงใจพรวดเดียวป่านนี้นายกชื่อพลเอกประยุทธ์แล้ว แต่พลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรีเนี่ยไปเปิดกฎหมายดูดีๆองคมนตรีก็สามารถกราบบังคมทูลลาแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะ อย่าลืมนะพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมไทยสร้างชาตินะ และรองลงมาเป็นพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะ และในอีกนับจากนี้ในอีกสิบห้าวันนะให้สิบอาจารย์วิษณุเขียนก็เหอะ เราไม่ก้าวล่วงศาลนะไม่ก้าวล่วงศาลรัฐธรรมนูญด้วยมารยาท แล้วก็ด้วยศักดิ์และสิทธิ์ของศาลรัฐธรรมนูญนะที่ท่านจะวินิจฉัย ด้วยตัวท่านเอง เราไม่ก้าวล่วงแต่เราวิเคราะห์ล่วงหน้าได้ เพราะปัญหาของเศรษฐาทวีสินณวันนี้ คือนายกรัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนภาคธุรกิจที่ขาดติวเตอร์ ดังนั้นเนี่ยเรื่องกฎกติกามารยาทโปรโตคอลเนี่ยแกอ่อนนัก และวันนี้เนี่ยล่าสุดเพิ่งมีข่าวมาว่าครั้งเมื่อจะแต่งตั้งเศรษฐาหนึ่งครม.เศรษฐาหนึ่งชื่อพิชิตชื่นบานเข้ามาแล้ว ก็ไปถามกฤษฎีกาให้สลคสำนักเลขาธิการครม.เนี่ยคณะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้ไปถามคณะกรรมการกฤษฎีกา หนึ่งหกศูนย์ข้อนี้ว่าเออเนี่ยเคยจำคุกมาเคยมีคดีมาครบสิบปีแล้วเป็นรัฐมนตรีได้ไหมถามหนึ่งกฤษฎีกาตอบหนึ่งบอกได้ ครบสิบปีแล้ว ถามต่อไปว่าเออมีคดีละเมิดอำนาจศาลจำคุกหกเดือนจำคุกไปเรียบร้อยแล้ว มีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีได้ไหมมีลักษณะต้องห้ามหรือเปล่าถามสองกฤษฎีกาตอบสองได้ เองไม่ถามต่อไปนี่ หนึ่งหกศูนย์มันมีหลายอนุ ไม่ถามอนุต่อไปนี่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเป็นที่ประจักษ์ ไม่ถามข้อนี้นี่ ถ้าถามข้อนี้เดาสิกฤษฎีกาจะตอบว่าอะไร ไม่ต้องเดาเลยดูจากพฤติกรรมของพิชิตชื่นบานขออนุญาตกราบเรียนคุณพิชิตชื่นบานแม้คุณพิชิตชื่นบานจะให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในใจผมมาเป็นสิบปีผมต้องพูดผมต้องอธิบายคดีเนี่ยมันผ่านมาแล้วคดีมันผ่านมาแล้วแต่คุณเป็นคดีแล้ว คดีมันผ่านมาสิบปีแล้วแต่คุณได้ทำคดีแล้ว คดีนี้มันคือคดีละเมิดอำนาจศาล ในศาล คุณบอกแหมน้อยใจเหลือเกินมันเราเรียกทนายถุงขนมทนายถุงขนมก็คุณถือถุงขนมจริงๆสามคน มันมีถุงขนม และในถุงนั้นมันมีเงิน แล้วเขาเปิดมาแล้วคุณก็ยอมรับว่าเป็นของคุณและอ้างว่าหยิบผิดถุง แต่ความผิดมันสำเร็จแล้ว ศาลบอกว่าคุณละเมิดอำนาจศาลมาทำเลาะและมาทำเลาะละเลาะละ ในบริเวณศาลน่ะศาลท่านมีคำสั่งคำสั่งก็เท่ากับพิพากษา ศาลท่านมีคำสั่งบอกงั้นผิดสามคนนี้ไปจำคุกเลยคนละหกเดือน เพราะนั้นเมื่อจำคุกปุ๊บเขาก็ยึดใบทนายพาไปห้าปีไปไปขอใบทนายใหม่ทุกวันนี้เขายังไม่ให้เลย พิชิตชื่นบานมีความผิดสำเร็จแล้วดังนั้นซื่อสัตย์ไหมไม่ซื่อสัตย์ จริยธรรมร้ายแรงไหมจริยธรรมร้ายแรงมากความผิดนี้เป็นที่ประจักษ์คือเห็นชัดว่าเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์ คำว่าไม่ซื่อสัตย์คำเดียว คุณพิชิตคุณเป็นทนายความคุณเป็นทนายหน้าหอคุณเป็นที่ปรึกษากฎหมายคุณไม่ใช่บะหมี่ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์คุณก็เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ รัฐมนตรีคือผู้บริหาร ผู้บริหารกระทรวงทบวงกรมผู้บริหารราชการแผ่นดินเป็นครม.ของนายกรัฐมนตรีดังนั้นเมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์จึงมีลักษณะต้องห้าม แต่ในเมื่อนายกรัฐมนตรีนั้นซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลนายกนั่งหัวโต๊ะ เลือกคนแม้ว่าจะเป็นหุ่นเชิดของทักษิณก็เถอะนะ นายกก็ต้องเห็นแล้วเศรษฐาก็ต้องเห็นแล้วว่าพิชิตชื่นบานมีปัญหาเรื่องคุณลักษณะต้องห้าม เมื่อเศรษฐาเห็นแล้วเศรษฐาเอออวยแล้วครั้งที่หนึ่งถามครั้งที่หนึ่ง ไม่เสนอชื่อพิชิต พอมาเป็นเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งไม่กล้าเรียกว่าเศรษฐาสองอ่ะเพราะมันเร็วเกินไปเลยเรียกหนึ่งทับหนึ่งแต่มึงอ่ะสอง เศรษฐาสองพอเศรษฐาสองวันนี้นี่เองเพิ่งที่จะมีคนออกมาเปิดเผยว่าถามครั้งเดียว พอครั้งที่สอง ไม่ถาม ก็เสนอชื่อพิชิตชื่นบานขึ้นทูลเกล้าเลยโปรดเกล้าตกลงมาถวายสัตย์เสร็จปุ๊บพิชิตชัยมงคลไปยื่นคอปทไปยื่น พิชิตชัยมงคลไปยื่นจัดการพิชิตชื่นบาน ตามมาด้วยดาบสองสี่สิบสวสี่สิบสวเดิมทีมีสี่สิบสี่คนเขาต้องการยี่สิบห้า สี่สิบเดิมทีมีสี่สิบสี่คนสี่คนนั้นถอนตัวไปเหลือสี่สิบบอกโอเคสี่สิบไม่เป็นไรสิบหน้ากระดาษ เอ สี่ สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ บรรยายความตัวยิบเลย เอกสารของจริงที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ละแผ่นเนี่ยมีสองพารากราฟพารากราฟตึ้งตึ้ง ตัวยิบเลยสิบหน้ากระดาษ ระบายรายงานละเอียดยิบเลยถึงคุณลักษณะต้องห้าม ดังนั้นเมื่อพิชิตชื่นบานผิด แม้จะชิงลาออกไปก่อน แต่ความผิดสำเร็จแล้วผิด พิชิตชื่นบานมีคุณสมบัติต้องห้าม คือไม่สมควรจะเป็นรัฐมนตรีได้ พิชิตชื่นบานเป็นไม่ได้ นายกเศรษฐาซึ่งเป็นนายกนั่งหัวโต๊ะยังฝืนดื้อดึงดันส่งชื่อพิชิตชื่นบานขึ้นเป็น เศรษฐาผิดไหม เศรษฐาผิดไหม อีกทีซิเศรษฐาผิดไหม เต็มเต็ม ดังนั้นเนี่ยจะเอาแผ่นฟ้าเนี่ย แผ่นฟ้ามหาสมุทร มาแปลงเป็นปากกา จะเอาสิบวิษณุเอาเทวดาบินลงมาแล้วเอาปากกาจากแผ่นฟ้ามหาสมุทรเขียนอย่างไรเศรษฐาก็ผิด จะเขียนยังไงก็ผิดไม่ต้องออกไปมันผิด ไม่ต้องไล่มันออกไปมันผิด เมื่อผิดเศรษฐาก็ต้องหล่นจากเก้าอี้เปลี่ยนนายกใหม่ ก็เข้าสู่สภากันใหม่ แคนดิเดตต่อไปมีใครล่ะแคนดิเดตชัยเกษมแคนดิเดตอุ๊งอิ๊งเพื่อไทย แคนดิเดตต่อไปมีใครแคนดิเดตต่อไปมีพอดีท่านท่านองค์ท่านลาออกจากแคนดิเดตด้วยมีพีรพันธ์มีอนุทิน และถ้าแคนดิเดตชัยเกษมไม่พร้อมล่ะ แล้วถ้าแคนดิเดตอุ๊งอิ๊งไม่พร้อมล่ะ แล้วถ้าแคนดิเดตอนุทินแค้นใจเรื่องกัญชาไม่พร้อมล่ะ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีเลย มันจะเป็นสูตรพรรคเล็กแต่เป็นนายก และจะงามสง่ามาก จะเคลียร์ทุกฝ่ายได้หมดเลย เพราะว่าอนุทินไม่เป็นแน่นอนโมโหเรื่องกัญชาเพราะวันนี้แค้นนักแค้นหนากูกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยเนวินมึงต้องโดน แค้นระหว่างทักษิณกับเนวินนี่แรงมากนะเนวินมึงต้องโดน ตัดต้นกัญชาซะเลยกัญชาไปอยู่หมวดหมู่ยาเสพติดสมศักดิ์ไปช่วยกูทำนี่ไปเลยและให้ทางการแพทย์ กับทางที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เท่านั้นนอกนั้นไปอยู่หมวดหมู่นู้นเลย อันนี้เป็นข้อละเป็นความบาดหมางและร้าวฉานนะ ระหว่างอนุทินเนวินศักดิ์สยามและทักษิณทักษิณเหยียบแผ่นดินได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันสร้างศัตรูเพียบเลย คนที่เกลียดทักษิณขับไล่ทักษิณลุกพลึบ พวกนี้มีลูกมีหลานไปอยู่ก้าวไกลกันหมดไม่รู้เลี้ยงกันยังไง